สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox อีกแล้ว วันนี้นะคะก็เป็นแบรนด์เดิมเลยคือแบรนด์ atreasurebox ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เริ่มลงว่าเขามีคอลเลกชันใหม่ใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็ยังลังเลอยู่ว่าเราจะเอาดีหรือเปล่า เพราะเราเห็นว่าใบมันเล็กมากไง คิดว่าแบบมันน่าจะใส่อะไรไม่ได้เลย แต่แบบพอดูแบบ preview ที่เขาลงรูปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็รู้สึกมันก็น่ารักดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันต้องลองซื้อมาใช้สักใบละกัน แต่ทีเนี้ยมันก็จะมี2สีใช่ไหม เป็นแบบสีออกแบบหวานๆชมพูครีมครีมกับสีฟ้า เราก็เลยลังเลว่าเราจะเลือกสีไหนดี เดี๋ยวลองมาแกะดูนะคะว่าเราจะเลือกสีไหน เปิดมาด้านในนะคะ ข้างในก็คือเหมือนเดิมเดะยังเป็นกล่องแบบเดิม แล้วก็ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดสินค้าเหมือนเดิม แล้วก็ตัวกระดาษห่อนะคะ ก็ยังเป็นลายเดิมจากคอลเลกชันก่อน แบบนี้เลย ด้านใน พอสัมผัสแล้วรู้ว่าน้องเขาเล็กมากค่ะทุกคน คือเล็กกว่า แทบน่าจะเล็กกว่าทุกๆรุ่นที่ซื้อมาเลย อันนี้ด้านในก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ โล่งๆ แต่ยังไงเรามาแกะ bubble ออกก่อน นี่ค่ะ ไม่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถุงอันนี้เขาเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าอ่ะ รู้สึกน่าจะเปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่ามัน มีความแปลกๆ แต่ก็มีความคล้ายเดิมอยู่ค่ะ ไซส์เล็กลงกระทัดรัด แอบเห็นน้องเขาแบบๆแล้ว อีกหนึ่งชั้น นี่ อันนี้นะคะก็คือเป็นรุ่นใหม่ของแบรนด์ atreasurebox เนาะ เป็นชื่อรุ่นว่า Gelato นะคะ สีที่เราเลือกมาคือสี Bubble Gum ก็คือเป็นสีแบบสีฟ้า ส่วนวัสดุตรงนี้ก็คือเป็นผ้าทวีตนะคะ ด้านใน ลองเปิดดูนี่ ด้านในอันนี้จะเป็นหนังนะคะ ก็คือเป็นหนังเทียม ลายหนังก็คือจะเป็นแบบตามแบบเหมือนที่แบรนด์เขาใช้ตลอดนะคะนี่ แล้วก็สายเขาก็เก็บมาให้ด้านในแบบนี้ ซึ่งสายอันเนี้ยจะเป็นสายสี ออกโรสโกนะคะ ไม่ได้แบบ เชิงเป็นสีทองขนาดนั้นนะ นี่ ซึ่ง เท่าที่สังเกตก็คือสายกับตัวอะไหล่ตรงเนี้ยคนละสีอะ <laughs> ทุกคน เนี่ย อันเนี้ยตรงเนี้ยจะออกแบบสีทองเลย แบบทอง แต่อันเนี้ยจะออกโรสโก ซึ่งเราว่ามันก็แอบขัดๆกันอยู่นะ คือแบบว่ามันไม่เหมือนกัน นี่ กับไอ้ตรงนี้ ก็จะเป็นสีทอง เป็นอันเดียวกับตรงนี้ เว้นที่ไม่เหมือนกันก็คือเป็นตัวสายค่ะที่ไม่เหมือน ตะกี้ที่เปิดมาด้านในใช่ไหม ก็จะมี ที่บุมาให้เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นถุงผ้า ซึ่งถุงผ้าก็ยังเป็นแบบเดิมเนาะ หน้าตาเหมือนเดิม คิดว่าเป็นไซส์เดิมด้วยค่ะ นี่ก็คือใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ปิดลงมาอย่างนี้ นี่ ส่วน ด้านในอีกก็คือเขาก็จะมีช่องเล็กๆ1ช่องตรงนี้นะคะ เอาไว้แบบเสียบบัตรใส่ อะไรที่แบบบางๆได้แบงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอกนั้นก็คือจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย อันนี้เขาก็จะเสียบเหมือนเขาจะเสียบบัตรของทาง atreasurebox มาให้แบบนี้ นี่ก็คือเป็นบัตรเดิมนะคะ ไม่ได้เป็นบัตรรุ่นใหม่เนาะ อันนี้ก็คือเหมือนกับของคอลเลกชันที่แล้ว ส่วนตรงนี้นะคะเป็นหูจับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา แกะให้ดูนะ อ๋อ อันนี้มีการแบบดามมาด้วย แล้วก็พันมาแบบแน่นหนามาก ตรงหูจับนะคะ ก็จะทำจากหนังเทียมเหมือนกัน ซึ่งเป็นหนังสีเดียวกับด้านในเลย นี่เป็นแบบนี้ เอาไว้จับแบบอย่างนี้นะคะ ซึ่งคล้องแขนไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าตรงนี้ เล็กมาก แบบเล็กเล็กเลยอะแบบว่าไม่สามารถแบบว่าเอาคล้องแขนได้ ก็คือถือจับอย่างนี้ได้ เอาไว้แบบสมมติแบบใครจะเอากระเป๋าไปออกงานอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถจับแบบนี้ได้ แล้วก็หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสะพายไหล่สะพาย cross body ได้นะคะ ซึ่งสายอันนี้ปรับไม่ได้นะคะ ก็คือจะเป็นความยาวที่เราว่าไม่ได้ยาวมากนะ ถ้าเทียบกับแบบ สายอื่นๆ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะลองสะพายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่ามันพอดีกับตัวหรือเปล่าเนาะ นี่รอบๆก็แบบนี้เลย ด้านหลังก็คือโล่งๆไม่มีอะไร ตรงฐานก็คือโล่งๆนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองเอาของใส่ให้ดูว่ารุ่นนี้ ใส่อะไรได้บ้าง จุได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างแรกที่ปกติเราพกนะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋าตังค์ แต่ว่าเราคิดว่าอันเนี้ยตกรอบแน่นอน คือยังไงก็ถ้าใส่อันเนี้ยก็น่าจะใส่ได้อันเดียวแล้วก็จบจริงด้วยทุกคน ก็คือใส่ได้นะ แบบพอดีเลย แล้วก็อาจจะต้องแบบว่าใส่ ลิปสติก อะไรแบบนี้เล็กๆเข้าไป แล้วก็อาจจะมีแบบยาดมอะไรแบบนี้เล็กๆเข้าไป แล้วก็มีน้ำหอม ซึ่งน้ำหอมอันนี้ก็เป็นแบบ tester นะคะ แบบไซส์เล็กๆ ใส่เข้าไปแบบนี้ เนี่ย แล้วก็เต็มแล้วอะทุกคน ซึ่งเราคิดว่าถ้าเราใช้ใบนี้เราคงไม่เอากระเป๋าตังค์อันเนี้ยใส่เข้าไปหรอก เราคงเอาพวกการ์ด พวกบัตรเงินสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียบไว้ตรงนี้แทน นี่ แล้วก็เอาพื้นที่ที่เหลือ มาใส่เป็นตลับแป้ง แบบนี้แทน แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่ชอบพกก็คือทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกนะคะ ก็คือถ้าอย่างนี้ก็คือยังยัดได้แบบสบายๆ แต่ว่าต้องมีการจัดระเบียบนิดนึงค่ะทุกคน คือมันไม่สามารถแบบว่าโยนโยนโยนเข้าไปได้เลยอะ นี่ด้านในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ปกติเราพกก็คือเป็น แอลกอฮอล์ แต่ว่าแอลกอฮอล์เนี้ยก็คิดว่ามันใหญ่ไป ต้องเป็นแบบ แอลกอฮอล์ที่เล็กที่สุดอะค่ะทุกคน แบบอันบางๆเลยอะ แล้วว่ามันยัดลงตรงนี้ได้อยู่นะ เนี่ยมันยังมีพื้นที่อยู่ ถ้าสมมติว่าใครที่พกแบบลิปสติกแท่งยาวๆ ก็คือไม่สามารถใส่แบบตั้งๆได้ ก็คือต้องนอนเก็บไว้แบบนี้ วิทำไปเล่นไปมันก็ใส่ได้อยู่นะ มันก็โอเคนะ แบบว่าเนี่ยของใช้จำเป็นก็คือโอเคแล้ว ลิปสติกยาวๆก็นอนเอา และอันนี้ก็คือเป็นแบบสเปรย์แอลกอฮอล์แบบบางๆ ซึ่งวันนี้พอดีว่าเราไม่ได้พกมา ก็เลยไม่ได้ลองใส่ให้ดูนะคะ แต่ก็คือโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยถ้าใส่อย่างนี้แล้วก็ปิด แปะก็คือพอดี ไม่หนัก เพราะว่าใส่ของน้อยมาก และตัวกระเป๋าอะด้วยความที่เขาด้านนอกเขาเป็นผ้า ด้านในเป็นหนังนิดหน่อย มันก็เลยไม่ได้ทำให้ หนักอะไรนะคะ แต่ว่าที่ติดอย่างหนึ่งแหละ เรารู้สึกว่าอะไรอะมันควรจะแบบสีเดียวกัน พอมันแบบคนละสีอะเราว่ามันไม่ค่อยสวยอะมันก็จะมีแบบความขัดตานิดนึง แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็คือโอเคเลยนะ นี่ แล้วตะกี้ลองไปสะพายดูแล้ว โอเคนะคะ ความยาวแบบว่าไม่ได้ยาวเกินไปอย่างที่ทางร้านเขาบอกแหละว่าออกแบบมาให้สำหรับแบบสาวๆ คนไทยแบบตัวเล็กๆ 150 160 อะไรอย่างเงี้ย สามารถสะพายได้ก็คือเราว่า โอเค ไม่ต้องแบบว่าไปม้วนสายหรือว่าตัดสายอะไรนะ ก็คือสามารถใช้ได้เลย แต่อีกหนึ่งอย่างที่ติดก็คือกระเป๋าอะ สมมุติเราวางอย่างงี้ใช่ไหม คือ มันไม่ค่อยทรงตัวค่ะทุกคน คือน้องเขาจะเอนด้านหน้า ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม คือแบบว่ามันจะมีความเอนด้านหน้า อันเนี้ยโชคดีที่ใส่ของไปแล้วก็เลยไม่ล้ม แต่ถ้าใส่ของน้อยกว่านี้น้องจะมีความพลิกอย่างนี้ค่ะทุกคน ก็คือต้องระวังดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวอะไหล่ตรงเนี้ยอาจจะเป็นรอยได้ นี่ ก็คือเวลาวางก็ต้องแบบ วางให้มันแบบจับน้องเขาดีๆหน่อย แล้วค่อยๆวาง น้องเขาจะได้แบบว่าไม่คว่ำหน้า แต่คือถ้าไม่รู้ดูในกล้องอ่ะอาจจะเห็นไม่ชัด แต่คือดูของจริงก็คือน้องแบบเตรียมจะล้มแล้วอ่ะ <laughs> เทมาข้างหน้าแบบจะ 45 องศาแล้วทุกคน แต่ว่ามันก็ยังได้อยู่ ถือว่าใบเนี้ยถ้าใครอยากใช้แบบสำหรับเสาร์อาทิตย์แบบไป cafe ไปเที่ยวนิดๆหน่อยๆ หรือว่าแบบไปออกงานใส่ของไม่เยอะนิดๆหน่อยๆแบบถือเอาสวย ถือเอาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปสวยอะไรอย่างเงี้ย เราว่าใบเนี้ยคือโอเคเลย แล้วราคาก็คือไม่ได้แบบว่า แรงมาก ก็คือราคาก็ยังเข้าถึงได้เนาะ 2,000 ปลายๆ ตามแบบเรทของร้านเขา ใช่ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเรามีโอกาสได้เอาออกไปสะพายยังไงเดี๋ยวจะลองถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าพูดถึงสีอ่ะ อีกสีหนึ่งอ่ะที่มันเป็น สีแบบชมพูเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะคะ แล้วว่าอันนั้นน่าจะแบบแมทกับชุดง่ายกว่า แต่พอดีว่าเราอ่ะจะมีแบบกระเป๋าสีขาว สีครีม สีอะไรเงี้ย เยอะแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าลองเอาสีฟ้ามาดูดีกว่า แล้วว่าคงไม่ได้แมทชุดยากขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวยังไงจะลองแบบเลือกชุดใส่สะพายออกไปข้างนอกดูนะคะ ว่าแบบว่าใบนี้มัน work ไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าโดยรวมคือน่ารักนะ แบบว่า สะพายเอาน่ารักแหละ ก็จะมีแบบติดเรื่องหน้าคว่ำกับเรื่องสายนิดหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ นี่ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนอ่ะ ก็คือสามารถพิมพ์ถามได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะรีบมาตอบให้เนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ทุกคนดูจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ